สวัสดีจ้า ช่องแม่ปูไทย NL เด้อจ้า มื้อนี้สิมาทำอันรายการผัดอันวุ้นเส้นรวม ผัดวุ้นเส้นหมูสามชั้นจ้ะ แต่ว่าเป็นของสูตรข่อยเองเด้อ ตอนนี้ข่อยลวกผักอยู่พี่น้อง ลวกผักอันกะหล่ำสีม่วงอยู่ มันต้องลวกก่อนพี่น้อง เพราะว่ากะหล่ำนี่มันแข็งเนาะพี่น้อง อันลวกเสร็จแล้วแน่พี่น้องข่อยสิเอาไปดาดน้ำเย็นนะพี่น้อง ดาดน้ำเย็นก่อนจ้า ดาดน้ำเย็นเสร็จแล้วก็สิเอากระทะมาตั้งพี่น้องกระทะก็จะได้เตรียมน้ำมันเนาะพี่น้อง ได้เตรียมน้ำมัน น้ำมันก็ใส่น้ำมันอัน น้ำมันไอ้บักทั่วดินพี่น้อง ถั่วลิสงค่ะ บ่อนเหนียวๆดี เอาดาดน้ำแล้ว ดาดน้ำเย็นแล้วค่ะ นอกน้ำเย็นแล้วค่ะ ให้ผักสด นอกน้ำเย็นแล้วให้ผักสด อ่า วันนี้แห้งๆแล้ว ถ่ายก่อน แล้วก็จะเอาน้ำมันใส่ เตรียมผักเตรียมของไว้หมดแล้วจ้า ก็จะผัดให้เบิ่งได้จะว่าเป็นสูตรของข่อยเอง ข่อยรวมมิตรไปเลยว่าข่อยใส่อีหยังแน่เนาะ กินแบบสบายๆได้อจ้า นี่ใส่น้ำมันก่อนจ้า อืม แล้วก็สิต่อด้วยกระเทียม กระเทียมอันทุบๆหัวไว้แล้วจ้ะนี่ เทียมทุบหัวไว้หน่อยนึง อยากใส่หลายก็ใส่ได้จ้ากระเทียม แล้วแต่คนมัก ไปก็ใส่หลายบ่ ข้อยมักกระเทียมอยู่ กินดิบยังมักคัก กระเทียมก็มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะ อืม เอาคั่วๆน้อยๆคนๆกระเทียมให้มันแห้งๆเกรียมๆได้จ้ะเด้อ ใส่ให้หมดเลยพี่น้อง นี่ก็คือกระเทียมค่ะทุบกระเทียมใส่ไว้ในกระดาษนะพี่น้อง ดูสบายสบายได้จ้า ผัดวุ้นเส้นหมูสามชั้น อันสูตรอันข่อยเองเนาะพี่น้อง แล้วแต่คนมัก มีสูตรของมันอยู่แล้ว แต่แล้วแต่เฮาสิปรุงของของแต่ละคนมักเนาะ แล้วก็สิคนคนคนไอ้ให้มันอันเข้ากับไอ้อันน้ำมันเนาะ ให้น้ำมันพอดี บ่เปิดบ่เปิดไฟแรงจ้ะ เพราะกระเทียมมันสิไหม้ก่อน สิสุกก่อน แล้วก็เบาๆก่อนเนาะจ้ะ เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแห้งๆหน่อยแล้วเริ่มกรอบๆแล้วกระเทียม หอมห่วยๆพี่น้อง มันมีข้าวคั่วหอมแหละ แล้วก็สิต่อด้วยเอาหมูสามหมูสามชั้นนี่หมักเลยเด้อจ้ะนี่หมักไว้เลยแล้ว แล้วก็สิดังแน่จ้าดังแน่เด้อนี่ ผัดคนๆไปจ้ะพี่น้อง จนกว่าให้หมูมัน แห้งๆ แห้งๆเหลืองๆพุ่นละพี่น้องใช้เวลาหน่อยแต่ว่าก็บ่ใช้ไฟแรงเด้อจ้ะ ให้หมูมันเข้ากันกับกระเทียมเนาะ นี่พี่น้อง เหลืองแน่แล้วพี่น้อง เหลืองแน่แล้วจ้า สูตรของเราเองปรุงเองพี่น้อง ตามสูตรของใครแต่ละใครแต่ว่าของแม่ปูไทยก็เป็นสูตรคล้ายๆอีสาน บ่ใส่น้ำตาลหลายจะสูตรนี้ใส่น้อยๆเริ่มเริ่มจะแห้งและเริ่มจะกรอบๆเหลืองๆแล้วจ้ะเห็นบ่อืม หอมห่วยๆ ถ้ามันไอ้เนื้อหมูแห้งๆกรอบๆเหลืองๆแล้วก็สิใส่ไข่ลงไปเด้อพี่น้อง ไข่ สักห้าหกใบแล้วแต่ผู้ใดมักถ้ามักใส่ไข่หลายก็ใส่หลาย แห้งแน่แล้วให้มัน หอมๆแน่เนาะเข้ากัน หมูก็สิเนื้อหมูสามชั้นสิดีจ้ะเพราะว่ามีน้ำมันของมันอยู่แล้วเนาะอืม อืม ใส่ จักหน่อยก็สิมีผักแล้วสิวุ้นเส้น เตรียมไว้ก่อน เริ่มแห้งแน่แล้วจ้ะโอ้ย เหลืองอำลามเลยบัดนี้หอมห่วยๆราดข้าว ไข่ เตรียมไข่ไว้แล้วบัดนี้ก็ยังก็เอาไข่ลงไปเลยจ้าแล้วก็สิผัดรวมกันเลย นี่ ตีไข่จวาดลงไปเลยพี่น้องอืม อืมเอา ปลักไข่เนาะพี่น้องกำลังจวดจาดจวดจาด รอให้มัน เอี่ยมๆหน่อยเนาะ ใส่วุ้นเส้น เปิดไฟน้อยเร่งไฟแน่ ให้ไข่มันสุกนะพี่น้อง ใช้เวลาหน่อยนะคะใช้เวลาหน่อยหนึ่งเพราะว่า พวกผัดพวกนี้มันต้อง ให้เนื้อหมูมัน มันพี่น้อง ไข่อยู่เมืองฮอลแลนด์สิบ่เหลืองอำหลามคือเมืองไทยเด้อจ้ะอืม เริ่มละเข้าไปเรื่อยๆให้มัน อืม พี่น้องอ่ะแตกแล้วไข่โอเคแล้วจ้ะ แล้วก็สิเอามะเขือเทศลงไปก่อนจ้ะนี่มะเขือเทศ ต่อด้วยอันวุ้นเส้นเนาะพี่น้อง นี่สูตรข่อยวุ้นเส้น อืมเหนียวดีวุ้นเส้น จุ๊บเป็นเส้นใหญ่พี่น้องเมืองนอกเส้นใหญ่ๆเหนียวนุ่มหนับดีพี่น้อง ต่อด้วยผัก ที่ลวกไว้แล้วเนาะผักกะหล่ำ กะหล่ำ กะหล่ำไอ้สีม่วงแล้วพี่น้องมีประโยชน์ ใส่กินแน่ก็ดีกะหล่ำกะหล่ำไอ้ม่วงๆนะจ๊ะ มันเป็นยังไงพี่น้องพุ่นล่ะโอ้ยสีงาม ปรุงเครื่องมันใส่ใส่ใส่กระเทียมอันเจียวอีกพี่น้อง รอบสุดท้าย ใส่หอย หอยอันนางรมนี่เป็นของอัน ของกินพี่น้องของกินนี่บ่ใครแพงเท่าใดพอใส่ ใส่ซอส ของเราลงไปจ้ะ เติมน้ำตาลหน่อยนึงจ้ะ ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง ช้อนหนึ่ง แล้วก็คนไปพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องสีสัน สีก็สิออก พอดีจะเห็นบ่พี่น้อง แซ่บพอแล้วล่ะเอ้า เส้นวุ้นเส้นใหญ่เนาะ แล้วข้อยก็สิต่อสุดท้ายด้วยลงอัน อิหยังพี่น้องไอ้คือไอ้ พริก พริกเอ่อ พริกป่นพี่น้องพริกป่นหรือพริกไอ้ ป่าเนาะพี่น้องพริกแห้งกรอบป่าข่อยข่อยมักใส่ อันนี้ไปเลยพี่น้องนี่สูตรข่อยเนาะข่อยใส่ลงไปเองเพราะบ่ต้องกินแยกเราปรุงใส่ทีเดียวแล้วเลยแล้วก็เราเอาราดเข้าเลยจ้ะพี่น้อง สีสันก็จะประมาณนี้พี่น้อง นี่ก็คือผัดวุ้นเส้น อันหมูสามชั้นใส่ผักรวมเนาะพี่น้องขอบคุณจ้าสวัสดีค่ะ